สวัสดีค่ะ วันนี้สุภาวดีคำพิรานนท์มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ของจังหวัดสงขลาได้รับทราบค่ะ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสงขลาร่วมกับโรงพยาบาลศิครินทร์หาดใหญ่นะคะ เปิดศูนย์ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แห่งใหม่ค่ะ ซึ่งในขณะนี้เราให้บริการอยู่ณศูนย์การค้าอาเซียนพลาซ่าบริเวณลานชั้น ซี หนึ่ง ค่ะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในจังหวัดสงขลาที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ รีบแจ้งนายจ้างเป็นการด่วนเพื่อทบทวนสิทธิ์ โดยเราจะให้บริการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะให้บริการเข็มที่สอง อย่างต่อเนื่องนะคะ ในวันที่ แปด พฤศจิกายน จนถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งได้รับการเอื้อเฟื้อสถานที่โดยบริษัทหาดใหญ่นครินทร์จำกัดค่ะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะ การให้บริการที่จุดฉีดวัคซีนแห่งใหม่นี้จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ของจังหวัดสงขลาให้เข้าถึงการรับวัคซีนได้เร็วมากยิ่งขึ้น แล้วเราจะปลอดภัยไปพร้อมๆกันค่ะ